สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Siam Luthiers TV เช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการ Setup Strat นะครับ ไปดูกันเลยครับผมสำหรับการ Setup ในวันนี้นะครับ ผมจะอ้างอิงตามคู่มือของทาง Fender เลยนะครับผมแต่ว่าก็จะมีบางส่วนที่จะทำการปรับแล้วก็จัดการเรียงลำดับใหม่นะเดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะส่วนแรกที่เราจะต้องดูกันก็คือในเรื่องขององศาคอนะครับ ซึ่งจริงตรงนี้ไม่ได้มีในคู่มือของ Fender แต่ผม ใส่เพิ่มเข้ามาให้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าองศาคอของเราไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกเนี่ยการ setup ที่เราจะทำกันต่อไปเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะว่ามันจะ setup ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องเข้ามาทำความเข้าใจกันในเรื่องขององศาคอก่อนนะครับ ในเรื่องขององศาคอนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผม ในด้านของการสร้างกีตาร์นะครับที่เป็นแบบ bolt on neck อย่างพวก Fender Strat หรือ Fender Tele อะไรพวกนี้นะครับ เขาจะเป็นกีตาร์ที่เราเรียกกันว่าองศาคอเป็นศูนย์คือองศาคอ หมายถึงว่าตัวคอกับตัว body เนี่ยเขาจะขนานกันเลยนะครับ จะไม่มีการ เอียงคอไปทางด้านบนหรือด้านล่างนะครับ อย่างเช่นภาพแรกนะฮะที่ผมแสดงให้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ สูตรในการสร้างกีตาร์แบบที่องศาคอเป็นศูนย์เนี่ยโดยทั่วไปนะครับ เขาจะทำการเซตให้ตัว saddle เนี่ยเมื่อเราขัน saddle ต่ำที่สุดแล้วเนี่ย saddle จะอยู่ในระดับเดียวกันกับตัวยอด fret นะครับ ลองดูตามภาพนี้นะครับที่ผมวาดเส้นประให้นะครับ นั่นคือระดับของยอด fret นะฮะ มันจะเป็นระดับเดียวกันกับ saddle นะครับที่เราปรับ ความสูงของ saddle เนี่ยให้อยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดนะครับ มันจะอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ อันนี้คือเป็นการสร้างตัวกีตาร์นะครับ ในอุดมคติเขาจะออกแบบกีตาร์ให้เป็นในลักษณะนี้นะครับ แล้วเมื่อเราใส่สายนะฮะอย่างภาพด้านล่างแบบนี้นะครับ เราก็จะทำการยก saddle ขึ้นไปโดยขันสกรูปรับนะฮะให้ saddle มันสูงขึ้นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสายมันก็จะเชิดขึ้นนะครับ ก็เป็นกีตาร์แบบปกติที่เราใช้งานกันนะครับ ซึ่งสองภาพนี้คือรูปแบบที่เป็นในอุดมคตินะครับ ซึ่งจะไม่ใช่ ความจริงที่เราจะเจอนะครับ ความจริงที่เราจะเจอเนี่ย เราจะเจอภาพดังต่อไปนี้นะครับอย่างภาพบนเนี่ยนะครับ อันนี้คือกีตาร์ที่เป็นปกตินะฮะที่เราจะต้องเจอนะครับ ก็คือเมื่อมันมีแรงตึงสายที่กระทำต่อคอกีตาร์เนี่ย มันจะทำให้คอกีตาร์เนี่ยมันโน้มขึ้นมาข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ แล้วบริเวณคอเนี่ยมันก็จะงอขึ้นมานิดๆนะครับผม ซึ่งตรงไอ้ตรงคอที่มันงอนิดๆเนี่ยมันจะทำให้เวลาที่เราเล่นบริเวณช่วงกลางของคอกีตาร์เนี่ยสายมันจะไม่ติด fret นะครับ แล้วตัวหัวกีตาร์เนี่ยมันก็จะถูกยกขึ้นมาจากตัวแนวระดับนะครับ นิดหนึ่งนะฮะอย่างภาพตรงนี้จริงๆตรงนี้มันก็เยอะนะครับ แต่ผมเขียนให้มันดูเวอร์ไว้เพื่อที่มันจะได้สังเกตแล้วก็ทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็คือคอกีตาร์ในลักษณะที่มันเป็นปกตินะครับ ทีนี้มันลองดูภาพล่างนะครับภาพนี้คือคอกีตาร์ที่มันไม่เป็นปกตินะครับ มันไม่เป็นปกติหมายความว่ายังไง หมายความว่า คอกีตาร์เนี่ยมันโดนแรงตึงสายเนี่ยกระทำเป็นเวลานาน อาจจะเป็นกีตาร์ที่เก่ามากนะครับ หรือว่าอยู่ใน condition ที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่นร้อนๆเย็นๆหรือชื้นมากไปชื้นน้อยไปอะไรเงี้ยทำให้คอมันเกิดการผิดรูปอย่างรุนแรงนะครับทำให้คอกีตาร์เนี่ยมันโน้มมาด้านหน้าเป็นอย่างมากนะฮะอย่างที่เราเห็นเนี่ยตรงนี้คือแนวระดับเส้นประนะครับ จะเห็นว่าคอกีตาร์มันห่างไปมากเลยนะฮะดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะปรับ ตัวของ action ในการเล่นนะฮะก็คือระยะห่างระหว่างตัวของสายกีตาร์กับคอกีตาร์เนี่ยโดยที่เราจะปรับโดยการใช้การขัน saddle อย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าคอมันเสียรูปมันผิดรูปไปแล้วนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับคนที่กำลังจะ setup กีตาร์แล้วเจอปัญหาในลักษณะนี้ก็คือ ลองประเมินดูแล้วเนี่ยปรับ saddle จนต่ำที่สุดแล้วเนี่ยสายมันก็ยังไม่เข้ามาใกล้ fingerboard สักทีนะครับ อันนี้ให้เราหยุดนะครับ แล้วก็ไปแก้ปัญหาเรื่องของตัวคอผิดรูปนะตรงนี้ก่อน ปัญหาองศาคอตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมา setup นะฮะไม่งั้นเนี่ยถึงเรา setup ไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นสักเท่าไหร่ เพราะว่าระยะการปรับที่ saddle ตัวนี้มันปรับได้ไม่เยอะมากอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเจอปัญหาแบบนี้ให้หยุดแล้วก็ไปแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อเนื่องกันในเรื่องของการขัน truss rod ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ